ปากตลาด
กลับมาแล้วนะฮะช่วงที่สองของรายการยังอยู่กับเราสองคนเหมือนเดิมครับเค้กแล้วก็ป้าจอยสุนันทวดีคนสวยนะจ๊ะแล้วก็คุณผู้ชมสามารถส่งข้อความมาร่วมพูดคุยกันได้พิมพ์ P ตัวใหญ่เว้นวรรคตามด้วยข้อความส่งมาที่สี่สองสี่ศูนย์สามสามสาม
สี่สองสี่ศูนย์สามสามสามแล้ววันนี้เนี่ยถ้าใคร
ใครแจกได้ของ
วงเล็บวงเล็บคอรี่
ฟอรี่คอควายวอแหวนโออ่างรอลิงสระอีไม่เอกฟอรี่นะฮะ
อ่า เนี่ย ก็จะแจกเนี่ยเต็มโต๊ะไปหมดเลย
ใช่แล้วอ่ะมาติดตามเรื่องราวทางด้านของการเมืองของเราสักหน่อยหนึ่งนะฮะเมื่อวานกำนันสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปสก็มีการขึ้นเวทีเพื่อที่จะบอกแล้วล่ะว่าทิศทางหลังจากนี้ต่อไปไทม์ไลน์ของกปปสเขาจะไปทำอะไรวันไหนกันบ้าง
ค่ะ
เริ่มเลยนะฮะวันจันทร์ที่ห้าพฤษภาคมนี้เขาจะตั้งสัตยาอธิษฐาน
อืม
ในวันที่ห้าพฤษภาคมซึ่งเป็นวันฉัตรมงคลนะฮะวันที่คนไทยทั้งแผ่นดินจะเดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาท
ค่ะ
แล้วก็จะให้ใส่เสื้อเหลืองกันมาไปรวมตัวที่ท้องสนามหลวงบริเวณหน้าวัดพระแก้วและจะมีการทำพิธีตั้งแต่ประมาณห้าโมงเย็นเป็นต้นไป
อืม ค่ะ
แล้วก็ร่วมกันตั้งสัตยาอธิษฐานกันไปนะฮะว่าจะทำให้ประเทศกลับมาสงบสุข
อืมแล้วพอนั่นคือช่วงเช้าใช่ไหมตอนเย็นก็จะรวมกันอยู่ที่สนามหลวงนั่นแหละ
ครับ ใช่ฮะ
จุดเทียนชัยถวายพระพรกันต่อเลย
ครับ
ทีนี้ใครมาไม่ได้คุณลุงกำนันก็เลยบอกว่าให้อยู่จังหวัดตัวเองอ่ะแล้วก็จัดตั้งบริเวณศาลากลางหรือตรงไหนก็ได้
แล้วดูภาพดูเวลาจากทีวีใช่แล้วครับจากนั้นเขาบอกว่าวันที่ห้าพฤษภาคมปุ๊บเขาก็จะเดินหน้าทำความเพียรด้วยสันติสงบต่อไปจนถึงวันที่สิบสามพฤษภาคมซึ่งวันเป็นวันวิสาขบูชานะฮะเราจะทำบุญประเทศครั้งใหญ่ด้วยการขจัดเสนียดจันไรของประเทศออกไป
แล้วทำพร้อมๆกันไป อ่า อืม โอ
เอ้ออันนี้ตามคำพูดเขาเลยนะฮะ
โค้ดคำพูดของกำนันกำนันพูดว่า
เราจะทำบุญประเทศครั้งใหญ่ด้วยการขจัดเสนียดจันไรของประเทศออกไป
อืม ค่ะ
และวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมตั้งแต่ สิบ โมงเป็นต้นไปมวลมหาประชาชนก็จะปฏิบัติการใหญ่เรียกคืนอำนาจอธิปไตยกลับคืนมาเป็นของประชาชน
ค่ะ
ส่วนจะไปที่ไหนจะนัดกันที่ไหนในวันที่สิบสี่พฤษภาคมนั้นขออุบไว้ก่อน
ยังไม่บอกยังไม่บอก ใช่ครั้งนี้เนี่ยนะคะการจะทำพิธีตั้งสัตยาธิสถานเนี่ยเป็นการยืนยันว่าจะดำเนินการทุกอย่างด้วยความสันติอหิงสา
ครับ
เพื่อให้มีความเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองนำไปสู่ความเป็นประชาธิปไตย
อืม
และจะร่วมกันสรรหาคนดีคนที่ซื่อสัตย์สุจริตคนที่พร้อมจะทำประโยชน์ให้กับประชาชนมาเป็นรัฐบาลและก็จะได้นำประเทศไทยสู่การปฏิรูปก่อนการเลือกตั้ง
อืม
ปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งอันนี้คือย้ำเพราะว่า
ครับ
ตัดกลับมาอีกข้างหนึ่งพรรคเพื่อไทยก็ ไม่ได้คิดแบบนี้
ใช่ก็จะเดินหน้า
คิดอย่างเดียวว่าจะเลือกตั้ง
จะเดินหน้าให้มีการเลือกตั้งนะฮะแล้วก็ล่าสุดเมื่อวานนี้ก็มีการหารือร่วมกับคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.ก็ไปหารือกับทางฝั่งของรัฐบาลโดยก็มีตัวแทนต่างๆมีท่านนายกรัฐมนตรีต่างๆเนี่ยนะฮะก็มาร่วมหารือกันโดยที่ประชุมมีผลออกมาแล้วบอกว่าเห็นพ้องต้องกันว่าจะมีการจัดเลือกตั้งสสครั้งใหม่เนี่ยในวันที่ยี่สิบกรกฎาคมนี้นะฮะโดยวันที่หกพฤษภาคมกต.ก็จะไปยกร่างพรดแล้วก็นำเสนอต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อให้เห็นชอบจากนั้นนายกก็จะนำร่างพรดขึ้นกราบ
อืม ค่ะ พรพรบ
ขึ้นกราบบังคมทูลเกล้าต่อไปคาดว่าสัปดาห์หน้าจะเสนอเข้าที่ประชุมครม.ได้นะฮะ
ใช่ทีนี้เนี่ยมันก็มีเงื่อนไขอยู่เค้กเพราะว่าก็ต้องรู้นะสภาพบ้านเมืองมันยังไม่ปกติ
ฮะ
มันก็ยังมีคนที่ยังไม่อยากจะให้มีการเลือกตั้ง
อืม
มันก็มีคนที่ยังคิดว่าบ้านเมืองยังไม่ยังไม่น่าจะถึงช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการเลือกตั้งแม้ว่าจะกำหนดมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะกรรมการการเลือกตั้งก็เลย อธิบายเพิ่มเติมว่า มันมีเงื่อนไขที่รัฐบาลต้องพึงตระหนัก
ต้องยอมรับ
อยู่ อยู่ห้าหกข้อ
ใช่ก็คือรัฐบาลต้องสามารถรับประกันในด้านบรรยากาศการเลือกตั้งที่เสรีแล้วก็เป็นธรรมได้
บรรยากาศนะ
ใช่รัฐบาลก็โอเคได้ได้
อ่าโอเค
ได้ก็รับไปนะฮะแล้วก็รัฐฝ่ายความมั่นคงจะต้องมีส่วนสนับสนุนให้จัดการเลือกตั้งสำเร็จและเป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อยก็ได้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 
อีกข้อหนึ่งอันนี้สำคัญ
บอกได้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 
รัฐบาลต้องวางตัวเป็นกลางไม่ใช้อำนาจในฐานะรัฐบาลรักษาการเพื่อก่อให้เกิดความได้เปรียบเสียเปรียบในการเลือกตั้ง
เขาก็บอกว่าได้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 
ได้ไหมได้ไหม จริงเหรอ
เขายอมรับหมดเลยห้าข้อที่กกต.เสนอไป
อ่ะอีกอีกข้อหนึ่งอีกข้อหนึ่งทำได้ไหมการเลือกตั้งครั้งต่อไปกกต.เห็นว่าการดำเนินการการเลือกตั้งเป็นไปโดยไม่เสรีและเป็นธรรมหรือไม่สงบเรียบร้อยดังนั้นกกต.ก็จะขอใช้สิทธิ์ในการเลื่อนวันลงคะแนนถ้ามันเป็นอย่างนี้นะเขาจะขอใช้สิทธิ์การเลื่อนวันลงคะแนนย้ำในพื้นที่ที่มีปัญหา
ซึ่งอาจจะเป็นรายหน่วยรายเขตรายจังหวัดหรือแม้จะเป็นรายภาคหรือว่าทั้งประเทศก็ตามรัฐบาลก็ได้ได้ได้คืออะไรก็ได้ขอให้วันเลือกตั้งเกิดขึ้นในวันที่ยี่สิบ
อ่าทุก ได้อีกแล้ว ต้องเลือกตั้งให้ได้
ใช่ขอให้วันเลือกตั้งคือวันที่ยี่สิบกรกฎาคม
อืม
ซึ่งก็โอเคในเมื่อคุณยอมรับว่าคุณรับได้กับข้อเสนอของกกต.ทั้งหมดแล้ว ก็เป็นไปตามนั้นยี่สิบกรกฎาคม
แต่ แต่ คือป้าเป็นคนขี้งกเป็นคนจนเพราะฉะนั้นป้าก็ห่วงเรื่องเงิน
ฮะ อย่าเลือกตั้งซ้ำซ้อน
ป้าก็ห่วงเรื่องเงินไงเพราะว่าเห็นว่าภาษีก็ไม่ค่อยได้คืนกันอยู่แล้วใช่ไหมแถมจะมาขอเพิ่มกัน
ฮะ ถูก <laughs> จริง
ก็เลยถามว่าค่าเลือกตั้งเนี่ยเขาตีตัวเลขกลมๆมาให้เราเห็นคือ สามพันแปดร้อย ล้านบาท
ค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้ง
ใครจ่ายจ๊ะ
ประชาชนภาษีของประชาชน
เออ แล้วเลือกตั้งได้คนแบบนี้มาเนี่ยนะมีประโยชน์อะไรเนี่ย
อื
ฮะคนแบบเนี้ย
ม อ่าท่านก็ทำงานของท่าน
เหรอ
ท่านก็ทำงานของท่านอยู่
มีประโยชน์อะไรเนี่ย
อ่าก็ว่าว่าไปนะฮะก็เดี๋ยวรอดูการประกาศออกมาว่าจะใช่วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมหรือเปล่าแต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยเขาหารือร่วมกันละโอเคเคาะมาตึ้ง ยี่สิบ กรกฎาคมนะฮะเดี๋ยวเราประกาศทางการแต่บอกว่าอย่างที่ท่านบอกว่าถ้าการเลือกตั้งมีปัญหารัฐบาลยินยอมจะให้เลื่อนออกไปคือเอาให้มันชัวร์เลยเพราะว่าเราไม่อยากจะให้เสียเงินซ้ำซ้อนอย่างที่ป้าจอยบอกไปค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งมันเป็นหลักพันล้านื
จ้ะ อืม อ ม
มีค่านู่นค่านี่ต่างๆนานาเงินจากประชาชนทั้งนั้นที่เก็บเราไปเนี่ยนะฮะ
ที่ ใช่
อืม
ทีนี้เนี่ยทีนี้เนี่ยถ้าเห็นตรงกันก็เดินหน้าต่อเลือกตั้งแต่ว่าในช่วงก่อนที่จะมีการประกาศพระราชกฤษฎีกากำหนดวันเลือกตั้งเนี่ยมันก็อาจจะมีเหตุต่างๆที่อาจจะไม่เป็นไปตามการวางแผนก็ได้นะเค้ก
ครับ อืมก็เดี๋ยวรอดูนะฮะว่าจะเกิดอะไรเกิดขึ้นจากนี้นะฮะอ่ะมาที่เรื่องราวของ
เออ
ข้าวกันหน่อยว่าจอยข้าวโครงการรับจำนำข้าวล่าสุดคุณนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลนะฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เขาบอกว่าตอนนี้ยอดการระบายข้าวของรัฐบาลเนี่ยตั้งแต่ต้นปีเนี่ยมันดีเวอร์มาโดยตลอดเลยนะฮะล่าสุดเดือนเมษายนระบายข้าวได้ประมาณ เจ็ดถึงแปด แสนตันซึ่งยอดขายถือว่าดีกว่าปีที่แล้วและคาดนะฮะคาดว่าจะใช้หนี้งบกลาง สองหมื่น ล้านบาทได้ทำตามกำหนดในเดือนพฤษภาคมนี้แต่ว่าตอนนี้ใช้ไปแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้าน
จะขอใหม่เท่าไหร่
จะขอมาอีก สี่หมื่น ล้านบาท
แล้วของเก่าอ่ะ
ของเก่ายังติดหนี้อยู่อีก ห้าพัน ล้าน
อ๋อเหรอ
อืม
<laughs> ก็อันนี้เป็นคำอธิบายตกลงว่าขายได้คุณนิวัฒน์ธำรงบอกขายได้
เขาบอกอย่างนี้จะฟังดีๆนะฮะระวังเขาสับขาหลอก
อ่าอ่านดีๆอ่านดีๆ
<laughs> คือเขาบอกว่า
ป้าบอกว่าให้เค้กอ่านดีๆ
เขาบอกว่าขายได้ขายได้ดีเวอร์มาตลอดล่าสุดเดือนเมษายนเนี่ยก็ระบายได้ประมาณ
เออ
เจ็ดถึงแปด แสนตัน
อ๋อ
ถือว่าการขายเนี่ยดีกว่าปีที่ผ่านมา
ค่ะ
และก็คาดว่าจะใช้หนี้งบกลางให้หมด
ค่ะ
สองหมื่น ล้านเนี่ยให้หมดเลยภายในเดือนนี้แหละพฤษภาคมพอใช้หมดปุ๊บทางเราเนี่ยจะไปขอยืมมาใหม่อีก
ค่ะ
สี่หมื่น ล้านบาท
อันนี้ก็เป็นคำพูดของฝ่ายรัฐบาลใช่ป่ะแต่เมื่อวานนี้มีสัมมนาที่น่าสนใจที่สถาบัน
อืม
ที ดี อาร์ ไอ เค้กรู้จักปะ
อืม
สถาบันนี้เขาก็เป็นเหมือนคลังสมองอ่ะเป็นเอาคนเก่งๆที่แบบเชี่ยวชาญในด้านเศรษฐศาสตร์การคิดวิเคราะห์อะไรมารวมกันเมื่อวานเขามีการการสปีดบรรยายพิเศษโดยอาจารย์ศาสตราจารย์พิเศษดรอมานสยามวาลา
ครับ ครับ
ท่านเชี่ยวชาญเรื่องเรื่องเศรษฐศาสตร์มากเนี่ยนะท่านบรรยายหัวข้ออะไรรู้ป่ะ เล่าสู่นักวิจัยรุ่นใหม่กับความท้าทายในงานวิจัยด้านเศรษฐศาสตร์เกษตรย้ำเศรษฐศาสตร์เกษตรสำคัญต่อประเทศไทยนะท่านบอกว่าการคิดราคาสินค้าโดยเริ่มจากต้นทุนสำหรับภาคอุตสาหกรรมไม่ผิดแต่ถ้าหากเอามาคิดในระบบเกษตรผิด
อืม
ที่คิดผิดเพราะว่าภาคการเกษตร อย่างข้าวเนี่ยมาจากทั่วประเทศคนเล็กๆทำกันแต่ข้าวที่เรากินตอนนี้ไม่ได้มาจากเขตที่ผลิตข้าวในต้นทุนต่ำเสมอไป
ครับ
และการทำข้าวโดยเฉพาะตลาดข้าวของไทยจึงสะท้อนอยู่ที่การซื้อขาย
อืม
และความต้องการทั้งต้นทุนการผลิตก็จะสะท้อนราคาที่ต่อรอง
ครับ
อาจารย์อมานก็เลยตั้งขำๆก็เลยบอกว่าอันเนี้ยมาถึงนะตั้งหมื่นห้าเป็นการตั้งราคาแบบหืดขึ้นคอ
อืม
การกำหนดราคาเนี่ยเป็นการตัดสินใจของคนเป็นล้านๆคนหรือคนไม่กี่คน อาจารย์ถาม
อืม
นักเอ่อ นักวิจารณ์รุ่นใหม่ก็ตอบคนไม่กี่คนอาจารย์บอกว่า เพราะฉะนั้นท้ายที่สุดก็ตัดสินใจกันเองเพียงลำพังรัฐบาลชุดนี้จึงช่วยพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าการกระทำบิดเบือนกลไกการตลาดเป็นอย่างไรจึงทำแบบหืดขึ้นคอ
อืม
ในรายละเอียดฉบับเต็มอยากให้ไปอ่านเพราะศาสตราจารย์ดรอมานสยามวาลาเนี่ยนะคะท่านเป็นคนแรกๆอะที่ออกมาพูดเรื่อง
ครับ
หายนะจำนำข้าวว่ามันเกิดขึ้นแน่เมื่อ สามสี่ ปีก่อนเค้ก
อืมแต่ก็ไม่มีใครฟังกัน
เออ
นะฮะอ่ะล่าสุดทางด้านของธกสนะฮะธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรที่เขามีโครงการที่จะรับบริจาคเงินเพื่อนำไปช่วยเหลือให้กับพี่น้องชาวนาเขาทำเป็นทั้งหมดสามกองทุนนะฮะยอดบริจาครวมกันทั้งหมดเนี่ยเบ็ดเสร็จแล้วประมาณ แปดพันสี่ร้อย ล้านบาทเขาบอกว่าจำนวนเงินพวกนี้ก็จะนำไปบริจาคให้กับพี่น้องชาวนาตามลำดับใบประทวนนี่เป็นการช่วยเหลือในเบื้องต้นสำหรับพี่น้องที่จะไปจำนำข้าวแล้วยังไม่ได้เงินจากโครงการนี้นะฮะ
อีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะการขายข้าว ที่ทางพวกนักเศรษฐศาสตร์เขาจับตาดูเนี่ยนะเขาถามคำถามเหมือนเดิมอะเค้กหนึ่ง
ครับ
ขายได้จริงหรือเปล่า
อืม
แล้วที่บอกว่าขาย จี ทู จี เนี่ยมันขายแบบรัฐต่อรัฐหรือว่าขายแบบรัฐต่อรัฐแต่มีการสับเซตให้พวกผู้ส่งออกบางรายที่มีความสัมพันธ์กับรัฐบาล
อื ม
ซิกแซก
ครับ
และ ตอนนี้เนี่ยนะถ้าเอาความหมายแบบ ที ดี อาร์ ไอ นะเขาบอกเป็นการซื้อขายแบบโจรทูโจร
ไม่
แถม
ไม่ใช่
เออโจรทูโจรแถมพ่อค้าที่เป็นพรรคพวกกับรัฐบาลยังขาดความสามารถในการส่งออก
โจรทูโจร อ่า
พอส่งออกมีปัญหาเป็นไง ขายข้าวไม่ได้เป็นไงมายืมตังค์งบกลางอีกแล้ว
สองหมื่นสี่หมื่นนะฮะก็ว่ากันไป
เอ อ นั่นแหละจริงๆจริงๆมันบิดเบือนกลไกการตลาดเนี่ยมันก็เงิบหมดอะเค้กเอ้ย
ใช่ครับเดี๋ยวต้องติดตามกันต่อไปอย่างเข้มงวดนะฮะสำหรับโครงการนี้แล้วก็ต้องติดตามด้วยสำหรับผลการตัดสินของปปชว่าจะชี้มูลความผิดใครได้บ้างในโครงการนี้
วันไหนนะ อาทิตย์หน้าใช่ไหมที่จะสรุปข้อมูล
วันที่แปด ฮะแล้วก็วันที่จะชี้มูลความผิดทั้งหมดอ่ะไม่วันที่แปดก็สิบห้าพฤษภาคมสองวันนี้นะฮะไปที่เรื่องราวของแบบเรียนภาษาไทยกันหน่อยนะฮะมานะมานี
จ้ะ ป้าป้าไม่ทันป้าไม่ทัน
ทันสิ
ไม่ได้เรียนฉันไม่ได้เรียน
ถามจริง
ฉันเป็นรุ่นสุดท้าย้
โอ ตาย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 
ฉันฉันเป็นรุ่นสุดท้ายที่ไม่ได้เรียนรุ่นต่อมาได้เรียน
เค้กได้เรียน
ฉันไม่ได้เรียน
นะมานะมานีปิติชูใจอะไรเนี่ยแหละนะฮะล่าสุดหนังสือมานะมานีเขาได้มีการนำแบบเรียนหนังสือมานะมานีฉบับปรับปรุงใหม่ที่เพิ่งจะยกออกจากแท่นพิมพ์สดๆร้อนๆเลยเมื่อวันที่
เออ
ยี่สิบเก้า เมษายนนี้โดยหนังสือมานะมานีแต่งโดยคุณรัชนีศรีไพรวันเป็นหนังสือแบบเรียนชั้นป หนึ่ง ถึงป หก ชุดนี้เคยนำมาใช้เป็นแบบเรียนครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ
อืม
เมื่อประมาณโอ้โหสามสิบเจ็ด ปีผ่านมา
อืม
และเขาจะนำกลับมาพิมพ์ใหม่เพื่อใช้แบบเรียนเสริมในปี ห้าเจ็ด ปีนี้แหละซึ่งเนื้อหาทุกอย่างเหมือนเดิมต้นฉบับทุกประการ
อื
ยกเว้นภาพประกอบที่วาดขึ้นมาใหม่เพื่อให้มีสีสันดึงดูดใจนะฮะคุณก็เด็ดจะได้เรียนมานะมานีชูใจไปหาสีเทา
ม โรงเรียนเราไม่ได้เรียนอ่ะ
เออ
แต่เราไปอ่านของเพื่อนแล้วเรารู้สึกเราชอบเจ้าโต
เจ้าโต
หมา
มีหมามีปลา มีม้า
เอ อเราชอบเจ้าโต
มีต่างๆนานานะฮะแล้วก็เขาก็จะมีการจัดงานครั้งใหญ่เลยป้าจอย Big Back to School by ศึกษาพันธ์พาณิชย์
โอ้ดีจังดีจัง
เพื่อจำหน่ายอุปกรณ์การเรียนเครื่องแบบเครื่องเขียนของน้องนักเรียนป หนึ่ง ถึงป หก ที่ได้มาตรฐานของกระทรวงศึกษาธิการนะฮะจะจัดขึ้น แปดถึงสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง สองทุ่มก็ไปร่วมงานกันได้นะฮะ
ดีจังดีจังและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะตอนนี้เห็นมีการลือกันว่าไอ้อะไรนะชุดลูกเสือเค้กที่เขาจะมีผ้าสามเหลี่ยมใช่ไหม
อืม ฮะ ใช่
มี walker
เออ
มีบั้งเบิ้งอะไรเดี๋ยวนี้มันมีคนทำเลียนแบบเขาบอกว่าเป็นของที่ไม่ใช่ของศึกษาภัณฑ์หรือว่าคนที่ได้รับอนุญาตลิขสิทธิ์
อ๋อ โอ้เดี๋ยวนี้มันเลียนแบบได้ง่ายจะตายอ่ะ
โอ้แล้วเขาจะไปตามจับด้วยนะเพราะฉะนั้น
เอาจับให้หมดเลย
เออไปไปไปตามงานอย่างนี้เนี่ยถูกต้องดีเนาะ
ถูกต้องนะฮะอ่ะมาที่ข่าวต่างประเทศสักนิดหนึ่งป้าจอยเป็นเรื่องของโรคโรคไวรัสเมอร์ส
ที่เค้กเตือนตอนนั้นน่ะ
ใช่ที่เกิดขึ้นที่ซาอุดิอาระเบียนะฮะหลายคนก็สงสัยเอ๊ะมันระบาดมันแพร่พันธุ์มาจากไหน
เออ
ล่าสุดทางด้านของรักษาการรัฐมนตรีสาธารณสุขของซาอุดิอาระเบียเขาบอกว่าอูฐ
ตัวอะไร ว้าย
อูฐอะ
เห <laughs> รอ
ตัวอูฐเนี่ยนะฮะเป็นแหล่งพาหะของเชื้อไวรัสเมอร์สที่กำลังระบาดในตอนนี้และตอนนี้กำลังจะไปตรวจสอบเพิ่มว่ามันมีสัตว์ชนิดอื่นๆเป็นพาหะของไวรัสชนิดนี้ด้วยอีกหรือไม่
เออ คนคนที่ติดเชื้อไวรัสเมอร์สนะนะไข้สูงไอหายใจลำบากปอดบวมและอาจมีภาวะไตวายร่วมด้วย
ใช่ ตอนนี้คนที่ติดโรคเมอร์สที่ซาอุดิอาระเบียตายแล้วนะฮะหนึ่งร้อยห้าคน
โอ
แล้วก็คน้ ผู้ที่ติดเชื้ออยู่อีกสามร้อยสี่สิบห้าคน
แล้วที่เรื่องมันแดงขึ้นมาก็ตอน
นับตั้งแต่เริ่มมีการระบาด
ตอนที่เขาไปแสวงบุญไงแล้วเขาก็เดินทางกลับมาเลอ่ะ
อืม ใช่ครับ
แล้วก็มีคนตาย
หนึ่งคนแล้วก็ชาวอียิปต์ที่กลับจากซาอุดิอาระเบียเนี่ยก็ตายอีกหนึ่งคนนะฮะ
เออ ใช่
แล้วก็คาดการณ์กันว่าไวรัสเมอร์เนี่ยเป็นหนึ่งในเหตุที่ทำให้มีชาวมุสลิมไปแสวงบุญในพิธีฮัจญ์ที่ซาอุดิอาระเบียเมื่อปีที่แล้วเนี่ยลดลงเพราะคนกลัวกัน
อื ม ตอนนี้มันเป็นมันไปเจอต้นตอว่าเป็นเจ้าอูฐเองเหรอูอ๋อมาไวรัสอยู่ในอูฐ
อ ฐอูฐ ถ้าเกิดเราแบบไปเที่ยวเราไปนั่งบนอูฐ
เราไปดูไบเราก็ไปนั่งอูฐเล่น
แค่ไปดูรากก็ได้
ฮะ
อืม
<laughs> ไม่เดี๋ยวก่อนเรามานั่งคิดนะเค้กไอ้ก่อนหน้านี้ ไวรัสอีโบลาที่มันทำให้คนตายมาจากลิง
อ่า เออ
ใช่ไหม
แต่นี่มาจากอูฐ
อันนี้มาจากอูฐเพราะฉะนั้น
ไม่จะมาจากอะไรนักหนาโลกต่อไปอ่ะ
ฮะ เออมาจาก
จะมาจากอะไรบ้างไม่รู้อ่ะ
คนนี่แหละตัวดี
เออ
ระวังตัวเอง <laughs> กลายเป็นเชื้อโรค
นั่น <laughs> จริงๆนะอาจจะเป็นการแพร่จากคนสู่คนก็ได้นะต่อไปในอนาคตเราไม่แน่ก็ได้ใครจะรู้อ่ะเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามปากตลาดกันต่อฮะ
เออเออ